สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางชาแนลนะคะ มื้อนี้ป้านางมาไหว้พ่อใหญ่ค่ะ พ่อใหญ่หนองคูค่ะ มื้อนี้สิขนของไปเตรียมเปิดร้าน คือโต๊ะเต๊อะนี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลุงแป๊ะจัดให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือ ช่วยๆ กันนะคะ ช่วยๆ กัน หมูบ่ได้ บักหมูบ่ได้มานำอันย่า เพราะเดี๋ยวกลับไปก็สิทยอยเอาของขึ้นรถนะคะ แล้วก็จะไปทำความสะอาดแล้ว จัดของ จัดร้าน มาบอกพ่อใหญ่หนองคูค่ะ มาขอบคุณพ่อใหญ่หนองคู มีพันธสัญญา ขอพ่อใหญ่แล้ว พ่อใหญ่ซอยป้านางอีกแล้ว สุดยอดเลย หลายๆ คนก็สิว่า อิหยัง จนไอ้อ้วนนะคะ อ้วน น้องที่ขายกับข้าวหมออ้วนน่ะ บอกว่า อันร้านขายหมูที่อ้วนไปสั่งมาให้นะ ร้านขายหมูผู้ใด ผู้ใดคือสั่งหัวหมูดูแท้ อ้วนก็เลยว่า มีละแม่ เพิ่นขอสำเร็จ เพิ่นได้ เพิ่นก็เฮ็ดตามสัญญา เพิ่นก็ไปแก้บนของเพิ่นนั่นล่ะ เนี่ยค่ะ จนร้านขายหมูสงสัยว่า คือได้สั่งหัวหมูบ่อยจั่งซี้นะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณมากๆ พ่อใหญ่ ตอนนี้ป้านางยืนอยู่ฝั่งหนองคูได้เนี่ย เอื้อยแจ๋ว เมื่อกี้อันสีนิลมา เอื้อยแจ๋วลาวแล่นมาเห็นป้านางนะคะ เห็นป้านางไหว้ แล้วก็ยืนอยู่แถวนี้ แถวหน้า อันนี้นะคะ หน้าบ้าน หน้าศาลพ่อใหญ่นะคะ อัน เพิ่นก็แล่นไปเอิ้นเจ้าของเพิ่นมา <laughs> เนี่ยค่ะ สีนิล หมาน้อย เพิ่นไปเอิ้นเอื้อยแจ๋วมานะคะ เพิ่นว่าประมาณว่าไปเอิ้นว่า คือเขาเคยเห็นเราไง เคยเห็นเรามาตอนมากราบมาไหว้ เขาจำได้แล้วก็ฉลาดด้วยนะ น้องหมาสองตัวนี่ฉลาดนะคะ จักความเลย อันนี้ก็คือธูปหมดแล้วค่ะ แต่ก็สิได้ลาพ่อใหญ่นะคะ เอาหัวหมูมาแล้วก็เหล้าขาวขวดใหญ่เลยเนี่ย กับยาสูบมาให้เพิ่น ตามที่สัญญาขอเพิ่นไว้ สำเร็จแล้วนะ สำเร็จ ขอบคุณพ่อใหญ่หลายๆ เบิ่งแยงลูกหลานค่ะ คือ มันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ป้านางว่าบ่แม่นเรื่องบังเอิญค่ะ ขอบคุณพ่อใหญ่ มาขอบคุณพ่อใหญ่ค่ะ ลูกหลานไปทำมาค้าขายแบบร่ำรวยร่ำรวย มีเงินมีทอง ค้าขายดีๆ ขอโชค ขอลาภ ขอโชค ขอ ใช้เวลาขอ <laughs> บ่ฮู้นะ ผู้อื่นสิคิดจั่งใด แต่ว่าป้านางสำเร็จค่ะ ก็เลยมาให้พ่อใหญ่ได้กินหัวหมูอีก ขอ บ่เคยผิดหวังค่ะ เอา บ่เคยผิดหวัง ขอพ่อใหญ่แต่ละเทื่อบ่เคยผิดหวัง ได้ดั่งใจทุกครั้งนะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ลบหลู่บ่ได้เลย พ่อใหญ่หนองคูนี่คือสุดยอดของคนบ้านหนองคูค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวป้านางสิปิดคลิป เดี๋ยวก่อนสิปิดคลิปนี่ก็ให้เว้าเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็คือ ก็จะเริ่มต้นกับชีวิต เริ่มต้นทำมาหากินอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่ง FC หลายๆ ท่านก็บอกไม่ค่อยลงคลิป ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปลงหยัง ก็คือเป็นช่วงฟ้าวช่วงหยัง แล้วก็อันเด็กน้อยนะคะ แก๊งสี่ขาไม่ต้องห่วง เฮาเลี้ยงเนี่ย เฮาฮัก รักแน่นอน บ่ฮักเฮาก็ปล่อยไป แล้วแต่เขาสิไป ไปทางใดเฮาก็ปล่อย เราไม่สนใจอยู่แล้วไง ถ้าเราไม่ได้รัก ไม่ได้เอ็นดูพวกเขานะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ FC มีโครงการอยู่แล้ว ป้านางจัดการเรื่องร้านเรื่องหยัง มันบ่แม่นว่าเฮาไปซื้อของแล้วเฮาเอาโต๊ะไปตั้ง เอานั่นไปเฮ็ด ขายได้เลยจั่งซี้ อะไรต่างๆ ทุกอย่างมันเป็นขั้นตอน เพราะว่า คือเรา หลายๆ อย่างค่ะ นะคะ เราไม่ได้เอาไปตั้งวางขายตามตลาดนัด หลายอย่างก็ต้องเป็นขั้นตอนนะคะ เนี่ยค่ะ กะเฮ็ดจน เดี๋ยวก็จะไปเอาป้ายค่ะ ป้ายร้านนะคะ ป้ายร้านที่สั่งเฮ็ดไว้นะคะ ก็จะลุย เรื่องฝีมือเนี่ย เดี๋ยวกะจั่งมาว่ากันนะคะ ก็จะมีหลายๆ ได้ยินจากหลายๆ คนแว่วๆ เข้ามาว่า มันสิไปรอดบ่ <laughs> อันนี้ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ อันนี้ต้อง คือป้านางไม่สนใจจุดนั้นนะ บ่สนใจค่ะ เพราะว่าคนที่เว้าบ่ได้ให้เฮากินเด้ค่ะ คนที่เฮากินบ่ได้เว้า เนี่ยล่ะค่ะ มันจะไม่เกี่ยวกัน เขาอยากเว้าหยังก็ให้เขาเว้าจั่งซี้นะ แต่เฮามีความตั้งใจอะ เราทำในสิ่งที่เราชอบ ทำในสิ่งที่เราถนัด แล้วเราก็จะมีความสุขกับมันนะคะ คิดจั่งซี้ บ่ได้ซีเรียสหยังมากมาย ใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะคะ มันแต่ละคนแต่ละชีวิตมันบ่คือกัน ความคิดต่าง มันไม่เหมือนกันนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวลงคลิปให้ดูใหม่ เดี๋ยววันนี้ขนของงานใหญ่อยู่นะ ป้าวัน เดี๋ยวป้าวันก็จะเดินทางกลับ ป้าวันมารับยาค่ะ ป้าวันเป็นภูมิแพ้ไง เดี๋ยวจะรับยา เพราะหมอนัด ตามหมอนัด มื้ออื่นมื้อฮื้อกลับแล้วค่ะ ทำงานต่อที่ กทม. มาก็มีของขวัญมาให้ มีอะไร ของรางวัลมาให้ ของขวัญมาให้น้องๆ เป็นกำลังใจการสู้ชีวิตนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ